สวัสดีค่ะ กลับมาพูดคุยกันอีกแล้วนะคะ กับแอมม่านะจ๊ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนสบายดีปะจ้า แอมม่าสบายดีจ้า อยากคุยอยากเว้านำจ้าคิดฮอดจ้า <laughs> บ่ได้คุยกันนานแล้วเด้อจ้า มีใครบ้างที่คิดฮอดแอมม่าอยู่นะคะ คอมเมนต์ลงมาเลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปลงมาเลยค่ะ คิดฮอดเฉยๆค่ะมื้อนี้ เบิ่งท่านั่งรถเตรียมตัวสิแล่นนะจ๊ะพี่น้อง สิแล่นไปไสฮู้บ่ <laughs> มันนั่งยองๆ มันนั่งเต็มดากบ่ได้แม่จ้ะพี่น้อง ได้แต่นั่งยองๆจ้า เป็นหยังคือนั่งบ่ได้วะติ <laughs> อยากสิบอกอยู่จ้า <laughs> เจ็บดากพี่น้องเจ็บดาก <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะ กับคำบ่สุภาพจ้า เจ็บตูดนะจ้าเจ็บตูดนะคะ <laughs> ดูค่ะทรงผมมื้อนี้เบิดมื้อเลยค่ะมื้อนี้ จากไปไสแน่พี่น้องมื้อนี้แดดฮ้อนก็ฮ้อนขี่รถตากแดดนะคะ8รอบค่ะมื้อนี้8รอบค่ะ เบิ่งหน้าแดงเบิดพุ่น ว่านั่งบ่ได้ก็ขี่รถได้อยู่เด้อจ้าพี่น้อง ค่อยๆไปเอา ช่วงบ่อยากนั่งก็ให้ก้นมันได้ผ่อนคลายบ้างเด้อจ้าพี่น้อง ก็บ่อยากวางมันเต็มที่นะคะ เพราะว่ากระแทกกับรถมาคักแล้วนะจ๊ะ กระแทกกับรถมาเบิดมือแล้วจ้ามื้อนี้ก็เลยอยากพักก้นมั่งจ้าพี่น้องก็ขออนุญาตยองๆเด้อค่ะยองๆ <laughs> บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะเอายองๆเอาข้างล่างแน่ว่าซั่นเอาอยู่จ้าข้างล่างอะ <laughs> บ่ลืมดอกจ้า แม่นลืมก็บ่เห็นง่ายๆเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> เบิ่งอยู่ค่ะ เบิ่งอยู่ค่ะ <laughs> มาพบกันรอบนี้ เป็นจั่งใดจ้า แอมม่าอยากฟังความคิดเห็นเรื่องนิยายของน้องแอมม่าจ้าว่า มันโอเคบ่นะจ๊ะก็พยายามให้เต็มที่นะจ๊ะการแต่งนิยายเนาะก็เป็นเรื่องแบบใส่จินตนาการสูงนะจ๊ะอยู่ในโลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบไปพูดคุยกับผู้นั้นผู้นี้ได้ในขณะตัวเอง กำลังเข้าหน้างานอยู่กำลังเขียนแงะๆๆๆๆอยู่จั่งซี้แหมจ๊ะ เป็นหยังว่าติมันเฮ็ดให้เจ้าของเสียสมาธิแล้วก็ลืมนะจ๊ะลืมแล้วก็ได้ต้องมาเรียบเรียงบทใหม่ แอมม่าก็เลยอาจจะเป็นคน โลกส่วนตัวสูงจักหน่อยนะจ๊ะแต่เวลาผ่อนคลายนี่บ่อยากสิบอกพี่น้องเอ้ย สุดๆคือกันจ้ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดทอจ้ะ กระโดดโลดเต้นเบิดอยู่หั่น ว่าแต่เสียงเพลงขึ้นมานะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็อยากบอกอยู่จ้า ถ้าผู้ใดมักแนวนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยจ้ะค่ะ ก็อยากมาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะ พอคลายเครียดในตอนแลงๆนะจ๊ะ ตอนนี้แอมมาก็เปิดไฟแล้วก็ค่ำแล้วนะจ๊ะ ช่วงเวลา 6 โมงกว่าๆนี่ค่ำแล้วจ้าพี่น้องเอ๋ย ค่ำแล้ว แอมมาก็เฮ็ดอิหยังเรียบร้อยแล้วจ้ะ จั่งคิดฮอดจ้ะ จั่งคิดมาอยากจะเว้าพูดคุยนำทุกคนนะจ๊ะเนาะ บ่มีหยังหลายจ้ะมื้อนี้ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นแอมมาก็สิบ่ได้ลงอีกแล้วนิยายนะจ๊ะ จะขายของนะจ๊ะ ขายทุกวันพฤหัสนะจ๊ะ ใครสนใจก็ตามแอมมามาได้นะจ๊ะ ที่นะคะ ที่นะคะ <laughs> อยากจะบอกอยู่จ้า <laughs> แอมมาเป็นสาวขอนแก่นเด้อค่ะ สาวขอนแก่น ตามมาที่ขอนแก่นได้เด้อค่ะ <laughs> FC ทุกคน FC ทุกคนคือสิอยากกินฝีมือน้องแอมมาคือกันนะจ๊ะเนาะ ก็แอมมาก็ได้ยินแต่คนอื่นเขาว่านะจ๊ะว่าแอมมาเฮ็ดกับข้าวแซ่บนะจ๊ะ เฮ็ดกับข้าวแซ่บ แต่แอมมาก็ลองซิมเบิ่งกับข้าวของเจ้าของ ก็แซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง แซ่บอีหลี รสชาตินี่สามรสเด้อค่ะ นัว เลิกนะคะ หวาน เค็ม อมเปรี้ยวนะคะ มีหมดทุกอย่างนะคะ <laughs> ในกับข้าวที่แอมมาได้กระทำอยู่นะจ๊ะ เอา แอมมากะขอลาเท่านี้ไปสักก่อนจ้า แค่อยากมาฝอยเรื่องราวว่ามื้ออื่นเช้านะคะ แอมมาสิได้ขายของแต่เช้าเด้อจ้า วันพฤหัสขายของอาหารตามสั่งทั้งวันเลย จะมาพบกับนิยายของแอมมาก็จะเป็นวันศุกร์วันเสาร์นะจ๊ะ ใครกำลังรออยู่นะคะ ช่วงนี้ทิ้งช่วงห่างหน่อย เพราะอะไรรู้ไหม แอมมาไปผ่อนคลายค่ะ แอมมาไปผ่อนคลายนะคะ อาจจะไม่มีเวลามาแต่งนิยายนะคะ อาจจะไปเต้นร้องรำทำเพลงแบบปล่อยผ่อนคลายเจ้าของนะ สนุกสนานเต็มที่เด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ก็อยากจะบอกอยู่จ้าว่าช่วงนี้อาจจะถิ่มช่วงแต่งนิยายจัก 2-3 มื้อลงเทื่อ จัก 2 มื้อลงเทื่อเด้อจ้า แต่ว่าลงแต่ละเรื่องช็อตๆนี่เด็ดทุกเรื่องนะจ้า ฝากให้ทุกคนฟังนิยายน้องแอมมาไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็บ่ถิ่มกันเนาะจ้าพี่น้อง ไปละจ้า ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนฟังนิยายของแอมมา ขอให้มีความสุขด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย